สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์วันที่อยู่ใต้ description นะคะ หรือใต้ที่หมอแจน ปัก ที่คอมเมนต์นะคะ ปักหมุดไว้นะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตกไปดูได้นะคะ ชาวราศีสิงห์เริ่มวันไหนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนท่านใดที่ทราบนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ สามารถชม ราศีลัคนาเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมคลิปนี้ได้ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานของคุณตรงกับ channel ของหมอแจนนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูว่า <coughs> ความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่จบไปแล้วนะคะ สิ่งที่จบ สิ่งที่ปิดจบไปแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็เส้นทางความรักที่กำลังจะมุ่งหน้าไปนะคะ แล้วก็สิ่งใด ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณเจอแบบไหนจะดีหรือไม่ดีนะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราจะเปิดไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมีการขยายพลังงานนะคะ เพื่อความชัดเจนหรือเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่จบไปแล้วนะคะ ไพ่ได้ตกออกมานะ2ถ้วย 2ถ้วยนะคะ คุณอาจจะคิดว่านะคะความรักของคุณหรือคนที่คุณนึกว่าคนคนนี้นะคะ เป็นเนื้อคู่ฉันเป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่า คุณเจอเนื้อคู่นะคนคนนี้ต้องเป็นคู่ของฉันหรือคนคนนี้นะเขาชอบฉันหรือฉันชอบเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะขอดูพลังงานที่ปิดจบไปนะคะ10นะคะ10ดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ พลังงานชาวราศีสิงห์คือ คุณจบกับใครนะคะ คุณ move on นะ10ดาบนะคะ <coughs> เจ็บปวดเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะคะ เจ็บปวดเสียใจกับความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ The Sun ไปอยู่ในตำแหน่งในอดีตด้วยนะคะ The Sun นะ คนที่คุณคิดว่าถูกใจนะคะ ถูกใจ หน้าตาดี รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่โดดเด่น โปรไฟล์ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็คนคนนี้คิดว่าเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ หรือเขาอาจจะเลือกคุณ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นคนคนนี้ที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากที่สุดนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ Energy ที่จบไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายกันนะคะ เดี๋ยววางไพ่ก่อนนะ <coughs> ขออภัยที่นะคะ เดือนนี้ เดือนมิถุนายนทำคลิปช้านะคะ เราจะไม่ระบุว่าวันที่ถึงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ในการเริ่มต้นพยากรณ์จนกว่าหมอแจนจะเปิดคลิป 12 ราศีที่เป็นแบบราศีสิงห์อีกนะคะ ในเดือนหน้านะคะ เราจะพยายามทำให้เร็วขึ้นในเดือนกรกฎาคมเนาะ ตอนนี้กำลังจะปรับเปลี่ยนแล้วก็วางแผนหรือแผนในการทำนายในการพยากรณ์นะคะ หมออาจจะพูดตรงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่คิดว่ารับไม่ได้หรืออะไรก็นะคะปิดเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ หมอจะทายตรงๆ และพูดตรงๆตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใด ถ้าเกิดว่า energy ไม่ดีเราก็จะได้รู้ไว้นะคะนะคะ จะได้ไม่เสียรู้ผู้อื่นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนะคะ สถานการณ์นะ สามดาบนะคะ รักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะ เสียใจนะคะ นะคะ Wheel of Fortune นะคะ อยากให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปเร็วๆได้ไหม ไปเร็วกว่านี้ได้ไหม ความเสียใจของฉันที่มีอยู่นะคะ ความเสียใจของฉัน ฉันอยากให้มันไปเร็วไปมากกว่านี้ได้ไหมนะคะ ความเสียใจของฉันนะ นะคะ มันไปเร็วมากกว่านี้ได้ไหม อยากให้วันเวลามันผ่านไปเร็วๆอะนะคะ ความเสียใจ ความทุกข์เศร้าเสียใจนะคะ สถานการณ์มันกำลังจะหมุนวนไปนะคะ10ถ้วยนะ นะคะ เมื่อก่อนเคยมีความสุขนะ นะ มีทั้งสุขและทุกข์แหละนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะมีความสุข นะ เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างก็ยังคงเป็นความสุขในชาวราศีสิงห์ที่คุณยังมีอยู่นะคะ แล้วก็พลังงานสถานการณ์ <coughs> ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ อาจจะคิดเรื่องราวเก่าๆวนเวียนวนเวียนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ มีทั้งสุขและทุกข์นะคะ ในสิ่งที่เราเสียใจก็คือเราอาจจะไปพบเจอใครบางคนทำไมคะ10ดาบคือเขาแทงข้างหลังหักหลังนะคะ ด้วยคำพูดและการกระทำเขาอาจจะไม่ได้รักเอาใจใส่นะคะ หรือคนคนนั้นที่เราไปถูกตาต้องใจหรือคิดว่าเป็นความรักหรือคิดว่าที่เขาเลือกเราเนี่ยนะคะ เขามีคนของเขาอยู่แล้วเป็นครอบครัวหรืออะไรแบบนี้สไตล์นี้เทือกนี้นะคะ แบบนี้นะ เรามาดูซิเส้นทางความรักของชาวราศีสิงห์ที่จะวิ่งไปหรือที่จะดำเนินไปนะคะ ในสถานการณ์ของคุณนะคะ อะไรที่นะสถานการณ์เส้นทางความรักครั้งนี้อ่ะมาเปิดดูต่อนะคะ Knight of Swords นะคะ Move on นะคะ เดินไปข้างหน้า คุณบอกว่าอยากเร่งวันเวลาที่ให้มันผ่านไปได้ไหม ไปเร็วกว่านี้ ฉันอยากจะไปจากตรงนี้ คนคนนี้อยากไปจากหลุดจากสถานการณ์ความทุกข์เศร้าเจ็บปวดเสียใจนะคะ ยังมีความเศร้าความเหงานะคะ ยังรักยังคิดถึงอยู่ แล้วก็นะคะยังนึกถึงสถานการณ์ ความสุขก็เคยมีนะคะ ความทุกข์ก็ยังนึกถึงอยู่ ยังเสียใจนะคะ เศร้าเสียใจนะ เส้นทางที่เราจะไปนะคะ เราอยากออกจากความเสียใจนะคะ 9ดาบ ฉันไม่อยากเครียดวิตกกังวลนะคะ บางครั้ง นอนไม่หลับเพราะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเดิมๆก็ได้นะคะ ใครบางคน energy นี้อยู่นะ ราศีสิงห์นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูว่าสิ่งที่จะเข้ามา สิ่งที่จะเข้ามานะ พลังงาน The Fool นะคะ เขาบอกว่า move on นะคะ ปล่อย นะ ปล่อยความรู้สึกนะคะ การเดินทางออกไปข้างหน้า หรือเดินออกไปจากตรงนี้นะคะ ทำอะไรนะคะ เหมือนเป็นการ move on อะ เป็นการเหมือนว่าเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เป็นอิสระ ในความรู้สึก ในการยึดติด ไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ นะคะ The Fool นะ เขาบอกว่าในการคบหาดูใจหรืออะไร พลังงานที่จะเข้ามาใหม่ก็คือคนที่รักอิสระนะคะ หรือเจอใครบางคนที่ทำไมคะ ยังไม่สนใจที่จะ commitment กับคุณนะคะ เขาไม่ได้ commitment เขาคนนี้นะคะ ก็คือเป็นคนที่ ชอบรักอิสระนะคะ อาจจะคบใครหลายคนก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงที่แบบอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่แบบว่า โสดหรือคบใครก็ได้แต่ไม่อยากผูกมัด ไม่อยากพันธนาการอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเราอาจจะเจอคนประเภทนี้ก็ได้นะคะ energy ที่กำลังจะเข้ามานะคะ 2เหรียญ มีการคิดวนเวียนนะคะ หรือใครบางคนก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังมีความรู้สึกวนเวียนในชีวิตคุณอยู่นะคะ การคิดไปคิดมาหรือใครบางคนนะคะ เป็น energy มามาไปไปหายหาย เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็หาย ไม่ได้ commitment หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ 4ถ้วยนะคะ เป็นการไม่พอใจนะคะ นะคะ เหมือนว่าทำให้ฉันไม่มีความสุข ไม่ได้ตัดสินใจเลือกฉัน ไม่ได้ดูแลฉันอย่างที่ดีนะคะ คำพูดและการกระทำไม่ได้เป็นความสุข ทำให้ฉันเสียใจ เครียดวิตกกังวล ไม่ได้ไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ เป็นความอิสระนะคะ เขายังไม่ commitment แต่ก็ยังพยายามเหมือนแบบอยากจะคุย อยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุยแบบอิสระหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอจัดไอ้นี่นิดนึงเนาะ ขอจัด layout นิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยมาขยายกันว่าอะไรยังไง ให้มันดูสวยงาม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายเนาะว่าอะไรอย่างไรนะคะ อันนี้ประมวลผลประมาณนี้นะ เพื่อลงลึกในดีเทลรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขยายนะ <coughs> ขอดู2ถ้วยหน่อยนะคะ สิ่งที่จบไปแล้วนะ 2ถ้วย สิ่งที่จบไปแล้วนะคะ 2ถ้วย สิ่งที่ปิดจบไปแล้วนะคะ 2ถ้วยนะ การที่เขาคิดว่านะคะ คุณนะคะ อาจจะคิดว่าคนคนนี้คงเป็นเนื้อคู่ คนคนนี้เป็นความรัก เคมีตรงกันเข้ากัน ถูกอกถูกใจมากมายไก่กองนะคะ นะคะ 2ถ้วยที่ปิดจบไปแล้วคือ8ถ้วยนะคะ แล้วก็เมจิกเชียนนะคะ ใครบางคนที่ห่างจากกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาติดต่อสื่อสารอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ทำไมคะมันก็เป็น energy เดิมอ่ะมันวนลูปเดิมมันเป็นเหมือนการวนลูปเดิมนะคะ คนคนนี้นะคะนึกอยากจะไปก็ไปนึกอยากจะคุยก็คุยนึกอยากจะไม่คุยก็ไม่คุยนะคะเป็น energy นี้นะจ๊ะ เรามาดู10ดาบนะคะว่าชาวราศีสิงห์รู้สึกยังไงสิ่งที่ปิดจบไปแล้วทำไมรู้สึกว่า10ดาบนะเสียใจโดนหักหลังแทงข้างหลังนะอาจจะเจอสถานการณ์อะไรไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วเจ็บปวดเสียใจเขาอาจจะไม่ให้ค่าคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ7ดาบนะคะ9เหรียญแล้วก็2เหรียญนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ที่ติดต่อสื่อสารนะคะมันเหมือนว่าความสัมพันธ์ไม่เปิดเผยนะคะ เดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุยนะคะแล้วก็บางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นทำอะไรลับหลังกันนะคะ9เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าคบหาเป็นแฟนก็คือมีแฟนเหมือนไม่มีนะคะมีแฟนเหมือนไม่มีนะ นะคะทำอะไรลับหลัง7ดาบก็คือน่าจะแบบว่าทรยศหักหลังนะคะทิกกี้หรืออะไรอย่างนี้โกหกอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะเรามาดู The Sun ในสิ่งที่จบไปแล้วนะ The Sun คืออะไรเอ่ยจ้ามาดูสิHigh Priestess นะคะ King of Pentacles นะคะแล้วก็4ดาบก็บอกว่าคุณรู้สึกเหมือนว่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะไม่มั่นใจ4ดาบคือการไม่ได้ติดต่อสื่อสารเขาไม่ action นะคะเขาไม่ action นะคะเขามองไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะเขาไม่ action เท่าที่ควรเขาไม่ให้ค่าคุณชาวราศีสิงห์คุณกำลังรู้สึกว่า นะคุณรอคอยมานานแล้วที่จะให้เขาเห็นคุณค่าแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เขานึกอยากจะคุยเขาก็คุยเขานึกไม่อยากจะคุยเขาก็ไม่คุยนะคะ ขอดูพลังงานปัจจุบันใน3ดาบที่คุณเสียใจหน่อยนะคะเสียใจกับอะไรจ้า3ดาบนะคะ3ดาบนะจ๊ะ3ดาบดูซิอะไรเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะสถานการณ์ปัจจุบันมาดูซิ Queen of Cup นะคะคุณบอกว่านะคะ ฉันเดินจากไปดีกว่านะคะอยู่ไปก็เศร้าเสียใจเซนซิทีฟนะคะพยายามเหมือนอยากมีความรักอยากได้รับความรักอยากได้รับการดูแลเอาใจใส่นะคะแต่เขาคนนั้นทำไมคะไม่ลงทุนความรักเหมือนว่าเขานะคะไม่ยอมให้เราเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของเขาไม่ให้เราเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของเขานะคะไม่ให้ค่าเรานั่นแหละนะคะ ไม่ให้ค่าเรารู้สึกอึดอัดกับในความสัมพันธ์ครั้งนี้อึดอัดกับความสัมพันธ์มันเหมือนว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเขาชอบเรามากพอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาควรจะทำอะไรหรือจะ action อะไรที่มันเป็นมากกว่านี้หรือทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ให้คุณมากกว่านี้แต่สิ่งที่คุณได้มานั้นมันเป็นเหมือนแบบ เขาหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้คุณเข้าไปตรงนั้นเขายังรักอิสระในการคุยเขาอยากคุยก็คุยเขาไม่อยากคุยก็ไม่คุยเพราะว่าเขา คุณรู้สึกเหมือนว่าเขาด้อยค่าคุณอะคุณก็เลยไม่อยากอยู่ คุณก็เลยเสียใจนะคะนะ มาดูซิ Wheel of Fortune คืออะไร คุณอยากจะไปจากตรงนี้ ให้วันเวลามันหมุนไปเร็วๆได้ไหม ฉันนะอยากเจออะไรที่มันดีๆมากกว่านี้ได้ไหม เหมือนทรมานหรืออะไรประมาณนี้สถานการณ์นะคะ อ่ะ ขอดูหน่อย Wheel of Fortune นะคะ The Fool อยากหลุดออกจากนะคะ นะอยากไปข้างหน้า อยาก move on อยากหลุดจากตรงนี้ยังทำไม่ได้นะคะ The Fool แล้วก็8ดาบ แล้วก็มี10 แล้วก็มี10เหรียญนะคะ ใครบางคนยังคงคิดว่านะ หาทางออกไม่เจอนะคะ บางคนนะในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นครอบครัวแล้ว หรือคิดว่าเขาเป็นครอบครัว หรือยังมีความรักยังมีความรู้สึกถึงเขาอยู่ หรือบางคนอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง หรือค่าใช้จ่ายหรืออะไรที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ละคนแต่ละ energy นะคะ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะคะ นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู10ถ้วยสิคะ10ถ้วยนะ ความรักความสุขนะคะอ่ะ10ถ้วยนะคะ บอกว่าอะไรบ้างนะคะ King of Wands นะคะ อ่ะ The Moon 10ถ้วยนะคะ The Moon บางสิ่งบางอย่างนะคะ โอ้เขาบอกว่านะคะ เมื่อก่อนมันเคยเป็นความสุขหรือเมื่อก่อนเขาเคยเห็นคุณมีค่าหรือมีความสุขมากกว่านี้ เมื่อก่อนมันดีกว่านี้ เมื่อก่อนนะคะ โปรโมชั่นมาเป็นร้อยนะคะ ตอนนี้นะ ได้แต่ความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ King of Wands นะ The Moon แล้วก็มาเหลือเด็กถือไม้นะคะ จากราชาถือไม้มาเจอเพจถือไม้นะคะ แปลว่าความรักนะคะ เขาไม่ดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนว่าไม่สนใจหรือลดคุณค่าโปรโมชั่นหมดนะคะ โปรโมชั่นหมดนะในพลังงาน energy นี้นะคะ โปรโมชั่นหมดคุณรู้สึกแบบนี้ในตัวคุณนะคะ เอาละค่ะพลังงานที่ ชาวราศีสิงห์นะคะ ที่กำลังจะมุ่งไปข้างหน้าหรืออะไร Knight of Swords คืออะไรขอดู3ใบนะคะ Knight of Swords นะ คุณบอกว่าคุณอยากจะไปข้างหน้า คุณอยากจะไปจากตรงนี้นะคะ7ไม้ ฉันพยายามอยากบล็อกอยากปิดกั้น ฉันต่อสู้ไม่ไหวแล้วนะคะ เขาไม่ได้โฟกัสมาที่ฉัน หรือเขาไม่ได้เห็นคุณค่าที่ฉันนะคะ ฉันไม่อยากจะพยายาม ฉันไม่อยากพยายามเรียกใครให้มาเห็นคุณค่าในตัวฉัน ถ้าเขาไม่เห็นนะคะ นะคะ ฉันไม่อยากจะต่อสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเหมือนว่าเขาไม่เห็นค่านะคะ เขาไม่ได้โฟกัสมาที่ฉัน และเขาก็ไม่ได้ดีใจที่มีฉันอยู่เคียงข้างเขาเลย เขาไม่ได้ภูมิใจที่มีฉันคุยกับฉัน หรือมีฉันเป็นครอบครัว หรือมีฉันเป็นภรรยาเป็นสามี หรือ everything always อะไรก็แล้วแต่ของคุณนะคะ2เหรียญนะคะ เดี๋ยวเขาก็คุย เดี๋ยวเขาก็ไม่คุยนะคะ นะคะ หรือมีพลังงานอะไรที่แทรกสับสนมานะคะสองเหรียญนะคะ ไปไปมามาให้หาย หรือมีตัวเลือกทางเลือกสถานการณ์ที่นะคะ ไม่อยากคุย ไม่อยากไปต่อ ไม่อยากพยายาม หรือคุณอยากบล็อก energy เขา ใครบางคนก็บล็อก ใครบางคนก็ unfriend หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือตัวคุณพยายามที่ไม่อยากจะรู้สึก ไม่อยากจะเจ็บปวดแล้ว ไม่อยากจะรับรู้เรื่องอะไรของคนคนนี้นะคะ คุณไม่อยากจะรู้สึก คุณอยากบล็อกใจตัวคุณเองได้ เพราะที่ผ่านมาคุณรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ ขอขยายนะคะ สิ่งที่จะมุ่งไปนะคะ ห้าถ้วยนะคะ 5ถ้วยคือนะคะ Knight of Cup นะคะ ความรักความหวานความโรแมนติกที่ผ่านมาที่คุณรอคอยนะคะ มันช่างลดน้อยลงนะคะ Hanged Man นะคะ คุณรอนะ คุณรอความหวานความโรแมนติกอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมานะคะ จนคุณเริ่มรู้สึกเหมือนอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดนะคะ นะ มีการทะเลาะหรือมีการพูดประชดประชันอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะ ไม่ได้รับนะ อยากได้ความหวานความโรแมนติก แต่ที่ผ่านมาได้แต่อะไรคะ อารมณ์เสียอารมณ์ร้ายใส่กัน อารมณ์โมโหนะคะ คุณก็เลยเศร้าเสียใจอ่ะ 9ดาบขอดู energy 9ดาบขอขยาย 9ดาบนะจ๊ะ 9ดาบนะคะนะ 9ดาบมาดูกัน สิ่งที่กำลังมุ่งไปนะคะ 9ไม้นะคะ 9ไม้นะคะ เราก็ยังรู้สึกเหมือนว่านะคะ ยังรู้สึกยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ไปไหน คนแบบว่าตัวเขามันเหมือนมีกำแพงใส่กับคุณแล้วนะคะ ตัวคุณก็รู้สึกเหมือนว่าฉันก็มีกำแพงเหมือนกันนะคะ เหมือนมีอีโก้ของตัวเองออกมานะคะ Tower นะ เครียดนะคะ Tower คืออยากจบความสัมพันธ์นี้จับได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่อยากให้สถานการณ์นี้มันเครียด อยากให้สถานการณ์นี้มันจบได้ปะจบลงได้ไหมตัดสินใจเลือกฉันสักทีหรืออะไรได้ไหมนะคะ จบจากความที่ฉันรู้สึกนะคะ5เหรียญนะ การไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ความเหงาความว้าเหวนะคะ ไม่อยาก standby รอเธอและอยากจบตรงนี้ เรื่องเครียดๆเรื่องบ้าๆเนี้ย เรื่องการที่ไม่เอาใจใส่ฉันเนี่ยนะคะอยากให้มันจบไปนะคะ จบกับความสัมพันธ์นี้สักที มีแต่เรื่องเครียดเศร้าเสียใจ ไม่เคยมีอะไรที่ดีต่อใจเลยนะคะ ความหวานแหววอะไรก็ไม่มีนะคะ คุณบอกแบบนั้นนะ ราศีสิงห์ มาดูพลังงาน The Fool นะคะ สิ่งที่จะเข้ามา คุณอยากจะ move on คุณอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นอิสระนะคะ ในตัวตน ไม่อยากจะมีแฟน ไม่อยากจะมีความรัก ไม่อยากจะมีคนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะคิดว่าฉันไม่อยากจะเริ่มต้นอะไรกับใครและรักความเป็นอิสระนะคะนะ อยากเป็นอิสระ อยากเป็นโสดนะคะ Strength นะ The Fool ได้ Strength นะคะ กับ9ถ้วยนะ ถ้าเกิดใครเข้ามาคุยกับฉันนะคะ Emperor นะคะ ฉันนะคะจะไม่อดทนหรอกนะคะ ใต้สำรับ9ดาบนะคะ ไอ้พวกที่แบบว่าคบใครหลายคนนะคะ คบเผื่อเลือกนะคะ ฉันจะไม่อดทนหรอกนะคะ ไอ้พวกที่แบบว่าอีโก้สูงเอาแต่ใจตัวเอง เดี๋ยวอยากจะมาก็มา ไม่อยากมาก็ไม่มา ฉันจะเลือกคนที่นะคะ โฟกัสมาที่ฉันคนเดียว หรือเลือกฉันนะคะ หรือฉันจะเลือกเท่านั้นนะคะ อันนี้นะ The Fool นะคะ ไม่สนใจคนที่เจ้าชู้หรือคนที่มีอีโก้สูงคนที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจในการคบนะคะคุณรู้สึกคุณไม่อยากอยู่ใต้อำนาจอ่ะคุณรู้สึกที่คุณเดินออกมาเพราะคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณอยู่ใต้ under คุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรในความรักหรือให้การเอาใจใส่ในการดูแลเขาไม่ได้ทำให้คุณก็เลยไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่นะไม่เอาแล้วสองเหรียญนะคะอะไรเอ่ยมามาไปไปหายหายกลับกลับนะคะ คิดวนเวียนนะคะ นะ Temperance เขาบอกว่า healing เถอะนะคะ healing เนาะ balance ปรับสมดุลเยียวยาใจตนเองนะคะ Temperance มานะไพ่พระมานะคะเขาบอกว่านะใครบางคนที่มีแฟนมีความรักแสดงว่า move on แล้วก็เขาเรียกว่าพลังงานที่ทำไมคะ มีสมาธิเนี่ยนะการเดินทางไปปฏิบัติธรรมไป healing เยียวยาใจตัวเองฉันขอ balance ใจตัวเองไพ่พระไพ่ Temperance แล้วก็ไพ่สี่ดาบนะคะหยุดนิ่งจากความรักความสัมพันธ์เถอะฉันเวียนหัวนะคะมันวุ่นวายกับใจฉันเหลือเกิน <coughs> มันเป็น energy แบบว่า <coughs> เดี๋ยวก็คุยเดี๋ยวก็ไม่คุยเป็นอย่างนี้น่าจะหลายครั้งหลายรอบแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ อนาคตนะคะหรือถ้ามีใครมาคบคุณนะคะหรือมาชอบคุณมาจีบคุณนะคะมี1คน2คน3คนหรือหลายคนเนี่ยนะคะคุณบอกว่าฉันขอพักก่อนนะคะพักก่อนขอเยียวยาใจตนเองนะคะปรับสมดุลอยู่เป็นโสดอะไรแบบนี้นะคะก่อนนะถ้าเกิดมีใครเข้ามานะสี่ถ้วยคนที่เข้ามาแปลว่ายังไม่ถูกใจนะคะถ้าคนที่เข้ามายังไม่ถูกใจยังไม่มีความมั่นคง The Lover นะคะคุณยังไม่ชอบหรือคุณยังไม่รักหรือเขายังไม่ได้ action คุณยังหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่นะคะ เนาะ ขอไพ่สรุปหน่อยให้ชาวราศีสิงห์หน่อยนะคะ ขอไพ่สรุปให้ชาวราศีสิงห์หน่อยจ้ะ Tower นะคะเลิกสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันช็อกนะคะ shocking นะคะเสียใจเศร้าเสียใจใครทำอะไรไม่ดีกับเรานะคะเรารับรู้สถานการณ์พังทลาย สามไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่คิดว่าจะไปข้างหน้านะคะหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างแฟนเก่าใครแฟนเก่าของใครนะคะกลับมาทำให้มีความสัมพันธ์อีลุงตึงนางนะคะ นะขอดูนะ Angel Dream หน่อยนะอยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์คะพลังงานความรักนี้ครั้งนี้อะ แฟนเก่าความสัมพันธ์นี้หรือคนรู้จักเก่าๆคนรู้สมัยเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เคยเป็นเพื่อนที่คบหาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีความคาดหวังที่จะพัฒนาไปในอนาคตได้มันช็อกนะคะมัน shocking คือตัดสินใจจบแหละมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดจากสิ่งที่ฉันฝันหรือสิ่งที่ฉันคาดหวังว่าเขากับฉันเป็นคู่เป็นเนื้อคู่ตุนางหงันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะWisdom นะคะอะนะคะเขาบอกว่า ทำสมาธินะคะสวดมนต์เนาะ ทำสมาธิสวดมนต์ไหว้พระหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะความสงบนะคะ นะจิตวิญญาณภายในของคุณน่ะ <coughs> มันบอกคุณได้ถูกแล้วล่ะค่ะว่าคนคนนี้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคะคุณคิดถูกแล้วล่ะค่ะนะคะ grounding นะคะเขาบอกว่านะคะความอดทนผ่านมาอย่างยาวนานแล้ว obsidian นะคะนะ นะปล่อยมันไปนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นของเราหรือเขาเป็นคู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะทำให้เราทำไมคะไม่ต้องอดทนรอคอยมาอย่างยาวนานขนาดนี้หรอกความรักหรือเนื้อคู่ของเราค่ะมันไม่ต้องยากนะคะไม่ต้องเปลี่ยนหินมาเป็นจนเป็นอัญมณีหรอกค่ะไม่ได้ใช้เวลาหล่อหลอมการยาวนานอะไรขนาดนั้นนะคะเนาะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็เอาไว้ฟังกันใหม่รอบหน้านะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วยในการเข้ามาชมคลิปขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะความรักความสัมพันธ์อันนี้คือเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะไม่ซีเรียสนะคะแล้วก็อะไรที่ดีต่อใจก็เก็บไว้อะไรที่ไม่ดีรู้แล้วว่ามันไม่ใช่หรืออะไรยังไงก็หมอแจนเป็นกำลังใจให้นะคะอยากได้คำตอบนะคะให้ดูดวงส่วนตัว30นาที599 บาทนะคะจะรับรู้ความจริงอันนี้เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมบางครั้งก็อาจจะแม่นหรือไม่แม่นก็ได้เช่นกันนะคะไม่ต้องยึดถือนะคะหรือถือทัก นะคะ ท่านใดอยากจัดเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินโชคลาภนะคะให้ได้เจอผู้ชายที่ดีๆหรืออะไรแบบนี้ก็599 บาทคนจัดเลขมงคลก็นะคะประสบความสำเร็จหลายคนแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ